Много прошлое хочется вырубить из них Горы полные, горы сохнет, я рассказала маме, черт возьми, бледно-белые розы тронута, кстати,

เ,เาราขับมปจอดตรงนี้เว้ยอีกตัวอีกตัวกูไม่รู้หมดลยเหรอตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัวเนี้ยตัวตัวนั่ง แรงมากเลยอะ ติดใครี้วิ่งผ่านกูนะี้อะอะไรวะเป็นไปได้ไงอ่ะคือขี้หนูมวิ่งผ่านยาน้วยะลุกเดียวอ่ะไอ้บูม มาโคมาโคไอ้เย <Bei> ี้ยยังมาโคเลย